สวัสดีค่ะ พบกับ Happiness by Neena นะคะ แนะนำตัวก่อนนะคะ นี่ชื่อนีน่านะคะ ก็เรียกว่าอาจจะนีน่าก็ได้ แต่ว่าก็คือเพิ่งเปิดทำช่อง Channel ขึ้นมานะคะ ก็เพียงแค่ว่าอยากจะมีช่อง Channel ของตัวเอง แล้วก็เอาไว้แชร์ไลฟ์สไตล์หรือว่าความสุขนะคะคำว่า Happiness ก็คือแปลว่าความสุขอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ Happy ก็คือการทำยังไงให้มันได้ happy มีความสุขมากที่สุด ถ้าเป็นนิยามคำสั้นๆจากนี้แล้วจากช่องของนี้แล้วนะคะ ก็ดูกันง่ายๆเลยนั่นก็คือแค่เราไม่ทุกข์ก็สุขแล้วนะคะ แล้วก็จะมีไลฟ์สไตล์แบบนี้อย่างเช้าวันนี้ก็เจอกับกาแฟนะคะ แล้วก็ธรรมชาติแบบนี้ จริงๆแล้วอันนี้ก็คือที่ทำงานประจำของนี้นะคะ มันก็จะอยู่กับมุมแล้วแต่ไลฟ์สไตล์ของใครของมันเนาะ บางคนก็อาจจะตื่นเช้ามาแล้วก็ต้องรีบไปเตรียมการทำงานนะคะ แต่สำหรับนี้แล้วก็คือว่า นีเชื่อว่าพอตื่นเช้ามาเราควรจะมีเวลาให้กับตัวเอง หาความสุขให้กับตัวเองนะคะ เราไม่รู้ว่าพรุ่งนี้จะเกิดอะไรขึ้น แต่ในวันนี้ที่เรายังมีลมหายใจอยู่ ความสุขคือสิ่งสำคัญที่สุดนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามช่องของนี้ด้วยนะคะ Happiness by Neena นะคะ แล้วก็พบกับคลิปต่อไปของนี้เลยนะคะ รบกวนติดตามด้วย ฝากติดตาม ฝากกดไลค์กดแชร์ค่ะ ขอบคุณค่ะ